เหมือนมีดวงตาด้วยอ่ะ เหมือนเขามองมาที่ผมเลย สี ค่อนข้างสวยใช้ได้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆก่อน ผมไม่รู้ว่ามันคือแมลงหรือเปล่านะครับ แต่มันนิ่งมาก สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ อยู่กับผมครับ Tawan Sunshine เช่นเคยครับกับรายการนี้ อี พี ที่สองครับ ส่องไปเรื่อยครับผม ในวันนี้นะครับเราไม่ได้มาส่องวัสดุอุปกรณ์ใกล้ตัวแล้ว แต่เราจะขยับมาเป็นส่องสิ่งมีชีวิตครับทุกคน สิ่งมีชีวิตที่ว่านั้น ผมเตรียมมาไว้แล้วครับ แล้ววันนี้ผมมีทั้งหมดประมาณ สี่ถึงห้า ชนิด ที่จะให้เพื่อนๆมาดูนะครับ ไปไปดูกันเลย เอาละครับ สิ่งมีชีวิตชนิดแรกคืออะไร ผมกำลังสไลด์เข้าไปนะครับ โอ้ สี ค่อนข้างสวยใช้ได้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆก่อน อ่ะอันนี้เป็นปีกนะครับ โอ้โห ปีกสวยมากทุกคน ปีกสวยมากเลยอะดูดิ ปีกนี่อย่างกับผีเสื้อนะครับเนี่ย ส่วนลำตัวเนี่ยก็จะมีลายเหลืองคาดดำ ก็คือเป็นเหมือนผึ้งหรือเปล่า พญาผึ้งว่าทำไมปีกเป็น ขนาดใหญ่ขนาดเนี้ย แล้วก็ลำตัวเนี่ยเหมือนจะมีของเหลว อยู่ข้างในปะนิ่มๆดูดิ ให้ผมบี้เลยไหม ยอ ยอย แต่ผมชอบปีกเขามากนะดูดิ ปีกเขาสวยครับ ดูลวดลายปีกซะก่อน โอ้โห สิ่งมีชีวิตต่อไปนั่นก็คือ แทนแทนแทน โอ้โห มันคืออะไรครับ นี่น่าจะเป็นลักษณะของการนอนหงายของแมลงชนิดหนึ่ง สีดำปนน้ำตาล ขาก็จะขดไปมาแบบนี้ครับ อันนี้เป็นเหมือนฟันคู่หน้าหรือเปล่า หรือว่าขาคู่หน้า อ่ะดูด้านหลังบ้างนะครับ เมื่อกี้ดูด้านหน้าไปแล้ว โห ทุกคน ดูด้านหลังเขาสิ ไม่รู้ว่าเป็นปีกหรือว่าเป็น เป็นเหมือนกระดองหรืออะไรสักอย่างนะครับ สีทอง เหลืองๆ ปนน้ำเงินมาด้วย ถือว่าสีสวยใช้ได้นะ ต่อมา ก็จะเป็นส่วนบนนะครับ อืม มีลักษณะขรุขระเล็กน้อย เหมือนมีดวงตาด้วยอ่ะ เหมือนเขามองมาที่ผมเลย ดูดิ ดูดวงตาเขาสิ ไม่รู้มันเป็นแมลงอะไรนะครับ ใครที่รู้หรือว่าเคยเห็น รู้จักก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ อันนี้ไปเจอมาที่ข้างบ้านนะครับ คือเหมือนกับแมลงตัวนี้ตายแล้วนะ ผมก็เก็บมา เอามาให้เพื่อนๆดู ไปด้วยกัน ต่อไปครับเป็น ผมไม่รู้ว่ามันคือแมลงหรือเปล่านะครับ แต่มันนิ่งมาก คือ อันนี้เนี่ยผมเห็นอยู่ที่ผนังห้องนะครับ ผนังห้องนอนของผม เขาก็เป็นเหมือนกับ เป็นเหมือนรังหรือเปล่าที่ให้สิ่งมีชีวิตมาอาศัยอยู่ข้างในอ่ะ แล้วผมเคยแกะเขาทีนึง เคยเอานิ้วอ่ะไปแกะครับ ปรากฏว่ามีตัวอะไรไม่รู้ครับ วิ่งออกมาตรงบริเวณปาก ปากของ รังตัวเนี้ย แต่พอคราวนี้ผมแกะออกมาผมอยากมาส่องให้เพื่อนๆดู ปรากฏว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตครับ ไม่รู้ว่าบินไปไหนหรือว่าหายไปไหนก็ไม่รู้ นี่ ไม่ใช่แมลงวันนะครับ คล้ายๆคล้ายๆ ดูจากขาสองสีใช่ไหมครับ ขาที่มันลายขาวดำแบบนี้ นั่นก็คือยุงลายนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดูตัวที่ชัดกว่านี้แล้วกัน ตัวนี้ชัดหรือเปล่า ยุงนะครับเนี่ย ดูลักษณะปีกมันสิครับ เราจะเห็นใช่ไหมครับว่าเวลามากัดเราหรือว่ามาตอมบริเวณที่หูเนี่ย มันจะเสียงวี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  น่ารำคาญมากครับ อันนี้ผมเจอผมก็ตบไปซะ ได้มาสองตัวนะครับ ดูลักษณะก็เป็นยุงลาย ดูสิว่ามันจะกินเลือดอะไรผมไปแล้วบ้าง ผมจะลองบี้มัน โหดูขุยตามตัวมันสิ คืออะไรอ่ะ อันนี้ยุงตายแล้วนะครับทุกคน เราไม่ได้มา ฆ่าให้ดูนะ โอ้ อ่ะดูนะครับ หน้าตาเขาจะเป็นเหมือนกับแมลงหวี่นะ หรือว่าคล้ายๆแมลงวันนะครับ อันนี้ส่วนหัวนะ มีหนวด มี เหมือนกับ อวัยวะที่ใช้รับกลิ่นอะไรหรือเปล่านะครับ แล้วก็ขา ดูสิ ปีกเขาก็คล้ายๆยุงเลยครับ บางๆ อุ้ยมีของเหลวออกมาด้วย ดูดิ ตัวเล็กมากเลยนะครับ สีดำๆครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ใครที่รู้นะครับ ก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ว่าตัวนี้คือตัวอะไรที่มัน ตอมบริเวณ ยอดของเกสรต้นไม้ หรือว่าตอมบริเวณยอดของต้นไม้ นะครับ อันนี้เราไม่รู้จริงๆ เพื่อนๆครับสำหรับสิ่งมีชีวิตที่เราส่องไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ นั่นก็คือหนอนปลอกครับ ผมไปหาข้อมูลมาดูเนี่ย ปรากฏว่ามันคือผีเสื้อกลางคืนครับ ที่มีสีน้ำตาลแบนเรียวเหมือนใบไม้ คือต้องบอกก่อนนะครับว่า ไอ้หนอนปลอกเนี่ย มันจะอยู่ภายในบ้านครับ เพราะว่ามันจะสร้างมาจากเศษฝุ่น เศษละออง หรือแม้กระทั่งเศษผ้าหรือเศษเล็บครับ ที่อยู่ภายในบ้าน มันจะเอามาก่อตัวแล้วกลายเป็นหนอนตัวที่มันเป็นปลอกแบนๆแบบนั้น แล้วลวดลายมันก็จะมีลักษณะที่แตกต่างออกไปครับ อย่างที่เราส่องเมื่อกี้ ก็จะมีสีเหมือนเทาๆ แล้วก็มีลวดลายเล็กๆเป็นจุดๆๆใช่ไหมครับ ก็เพราะว่ามันใช้วัสดุที่มาทำเป็นหนอนปลอกของมันเนี่ยแตกต่างกันครับ แต่ถามว่ามีโทษไหมมีพิษไหมก็ไม่ครับ โอเคครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ส่องสิ่งมีชีวิตพวกแมลงทั้ง สี่ห้า ชนิดนี้ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับ อาจจะชอบบ้างหรือว่าใครที่อยากให้ผมส่องอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับ อยากให้ส่องอะไรเพิ่มเติมนะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือว่าพวกพืชพวก อะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมจะส่องให้เพื่อนๆดู แล้วเราดูไปพร้อมกันสำหรับ อี พี นี้ส่องไปเรื่อย ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ